ตัวเทพฟุตบอลวันนี้ขอเสนอเช็คกระแส ห้า ผู้จัดการทีมเก้าอี้ร้อนในพรีเมียร์ลีกเมื่อความสำเร็จมันรอไม่ได้เปลี่ยนแปลงช้าไปก้าวเดียวอาจจะทำให้ทีมเสียหายใหญ่หลวงแม้ว่าลีกจะเพิ่งออกสตาร์ทแต่ตัวเต็งกุนซือที่โดนเด้งมันก็มีขึ้นมาแล้วครับและถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดหัวใจกดแชร์คลิปและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับตัวเทพฟุตบอลด้วยนะครับโปรดอย่าสับสนตัวเทพฟุตบอลมีเพจเดียวฝากบอกเพื่อนๆของทุกคนด้วยนะครับพรีเมียร์ลีกออกสตาร์ทมาแล้วห้านัดหลายคนบอกเร็วเกินไปหรือเปล่าครับที่จะตัดสินใจแต่ความเป็นจริงเนี่ยอาจจะไม่เป็นแบบนั้นก็ได้ครับเพราะยุคนี้อะไรๆก็ต้องว่องไวติดจรวดไปหมดบางทีมเลือกปลดกุนซือเพราะมันก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่สามารถทำได้เพื่อเปลี่ยนทิศทางของทีมมันอาจจะดูไม่แน่นอนดูตัดสินใจเร็วแต่หากช้าไปเพียงก้าวเดียวเนี่ยพวกเขาอาจจะเสียหายใหญ่หลวงในช่วงท้ายฤดูกาลก็ได้ครับฤดูกาลที่แล้วพรีเมียร์ลีกมีการปลดกุนซือกันมากมายถึงสิบสี่คนมากที่สุดในประวัติศาสตร์และทีมที่ปลดกุนซือเร็วที่สุดคือบอร์นมัธปลดสกอตต์ปาร์เกอร์ออกตั้งแต่วันที่สามสิบสิงหาคมตามด้วยเชลซีที่ปลดโทมัสทูเคิลออกในวันที่แปดกันยายนเท่านั้นดังนั้นหากมันจะเกิดขึ้นอีกไม่นานในซีซั่นนี้มันก็คงไม่แปลกครับเก้าอี้กุนซือบางคนเนี่ยมันเริ่มร้อนขึ้นมาแล้วเลยครับเต็งหนึ่งในเวลานี้เป็นพอลแฮกกิ้งบอททอมกุนซือของดาบคู่เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดบ่อนรับพนันเนี่ยเปิดไว้ในราคาแรงที่แทงสี่จ่ายห้าเป็นตัวเต็งที่มีโอกาสโดนปลดสูงทีเดียวจากผลงานตอนนี้ที่เล่นห้านัดเสมอหนึ่งและแพ้รวดเกมเดียวที่เสมอได้คือเกมเสมอกับเอเวอร์ตันทีมเต็งหนีตายด้วยกันแถมยังตกรอบลีกคัพด้วยการแพ้ลินคอล์นซิตี้จากลีกวันในการดวลจุดโทษด้วยพอลเข้ามาคุมทีมตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ครับและซีซั่นที่แล้วเนี่ยก็ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมโดยการพาทีมจบรองแชมป์เดอะแชมเปี้ยนชิพคว้าตั๋วเลื่อนชั้นมาได้แบบอัตโนมัติแถม เอฟ เอ คัพยังทะลุมาถึงรอบรองชนะเลิศก่อนจะไปแพ้ให้กับทีมแชมป์อย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้ สามศูนย์ พูดตามตรงเนี่ยมันดูดีไม่น้อยเลยครับเพียงแต่ว่าเปิดซีซั่นมาใหม่เป้าหมายคืออยู่รอดในพรีเมียร์ลีกให้ได้ดังนั้นพวกเขาจึงดึงนักเตะเข้าทีมมาถึงสิบคนแต่การออกสตาร์ทที่ย่ำแย่นี้มันส่อแววว่าพวกเขาอาจจะต้องลำบากในท้ายฤดูกาลซึ่งหากมีการเปลี่ยนแปลงเร็วก็อาจจะใช้เวลาที่เหลือกอบกู้สถานการณ์กลับมาได้ครับเต็งสองในเวลานี้คือชอนไดของเอเวอร์ตันบ่อนรับพนันเนี่ยวางอัตราไว้ที่แทงสองจ่ายห้าแม้จะดูไม่สูงเท่าไหร่ครับแต่ความเป็นไปได้ที่เขาจะโดนเด้งจากตำแหน่งสูงทีเดียวส่วนหนึ่งเพราะผลงานที่ไม่สู้ดีนักของทีมทอฟฟี่สีน้ำเงินที่ตอนนี้ห้านัดเก็บได้หนึ่งคะแนนจากการเสมอกับเชฟยูเกมรุกก็ตีบตันสุดขีดด้วยการยิงได้แค่สองลูกเท่านั้นซึ่งสองลูกนั้นก็เกิดขึ้นในเกมที่เสมอกับดาบคู่สองสองนั่นแหละครับเกมที่แพ้อีกสี่นัดเจอกับฟูลแลมแอสตันวิลล่าวูฟแฮมตันและอาร์เซนอลพวกเขายิงคู่แข่งไม่ได้เลยแถมใช้เงินในการเสริมทัพไปแล้วเกือบสี่สิบล้านปอนด์ด้วยอีกหนึ่งเหตุผลที่ชอนไดนะครับมีโอกาสโดนเด้งสูงเป็นเพราะว่าตอนนี้เอเวอร์ตันมีการเปลี่ยนเจ้าของใหม่ได้ เจ็ดเจ็ดเจ็ด พาร์ทเนอร์เข้ามาเทคโอเวอร์เปลี่ยนมือจากฟาฮัดโมชิลีที่ทำทีมตกต่ำอยู่นานซึ่งการเปลี่ยนเจ้าของนี้พวกเขาอาจจะให้กุนซือเก่าทำงานไปก่อนและเมื่อผ่านไปยังไม่ดีขึ้นเนี่ยคงต้องเปลี่ยนแน่ๆเพราะยังไงเจ้าของใหม่ก็น่าจะอยากได้กุนซือที่ตัวเองเลือกเองมากกว่ายิ่ง เจ็ดเจ็ดเจ็ด เองก็มีประสบการณ์ในการบริหารทีมฟุตบอลมาแล้วมากมายทั้งเจนัววาสโกดากามา สตองดาริแอดการเปลี่ยนแปลงเพื่อให้ทีมอยู่รอดอาจจะเป็นสิ่งที่จำเป็น เวลาของชอนไดน่าจะเหลือไม่มากแล้วล่ะครับทรงนี้เต็งสามที่อัตราต่อรองหามาในตอนนี้คือร็อบเอ็ดเวิร์ดกุนซือหนุ่มของลูตันทาวน์ทีมน้องใหม่ที่เป็นเต็งหนึ่งตกชั้นของซีซั่นนี้ครับเขาเข้ามาคุมลูตันในช่วงเดือนพฤศจิกายนปีก่อนพาทีมจากกลางตารางขึ้นมาถึงโซนเพลย์ออฟผลงานของเขานับตั้งแต่ช่วง Boxing Day ยี่สิบหก ธันวาคมพวกเขาแพ้ในลีกเพียงแค่สองนัดพุ่งทะยานมาจบอันดับที่สามของเดอะแชมเปี้ยนชิพและเอาชนะเกมเพลย์ออฟมาได้คว้าตั๋วมาเล่นในพรีเมียร์ลีกได้สำเร็จเอาเข้าจริงก็เป็นผลงานที่ยอดเยี่ยมเลยครับเพียงแต่ว่าการอยู่รอดในพรีเมียร์ลีกนั้นสำคัญหากทำได้เงินมากมายมหาศาลที่จะได้จากค่าลิขสิทธิ์ถ่ายทอดสดที่แบ่งเฉลี่ยให้กับทุกทีมอย่างเท่าเทียมมันสามารถยกระดับทีมเล็กๆได้เลยเมื่อเดิมพันมันสูงความคาดหวังและผลงานที่ทีมต้องการก็สูงตามไปด้วยยังไงพวกเขาก็เป็นทีมที่ไม่มีอะไรจะเสียอยู่แล้วตอนนี้อยู่รองบ๊วยเล่นสี่นัดแพ้รวดยิงได้สองเสียสิบประตูเชื่อว่าเอ็ดเวิร์ดน่าจะยังได้โอกาสไปอีกสักพักครับเพื่อความดีความชอบที่พาทีมเลื่อนชั้นขึ้นมาได้แต่หากไม่ดีขึ้นเชื่อว่าการเปลี่ยนแปลงคงมาถึงแน่ๆเต็งสี่ตอนนี้ครับถือเป็นข่าวที่น่าสนใจไม่น้อยเพราะหลายสื่อพากันนำเสนออยู่ตอนนี้คือเอริกเทนฮากกุนซือของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหลังแพ้ไบรตันคาบ้าน สามหนึ่ง หมาดๆพุ่งขึ้นมาเป็นเต็งหนึ่งด้วยซ้ำแต่ตอนนี้ขยับลงไปเต็งสี่แล้วอัตราต่อรองอยู่ที่แทงหนึ่งจ่ายสิบนับว่ายังไม่ใช่ราคาที่สูงเท่าไหร่เอาเข้าจริงเนี่ยบอร์ดบริหารของแมนยูไนเต็ดค่อนข้างมีความอดทนที่สูงเลยทีเดียวกว่าจะตัดสินใจปลดกุนซือแต่ละคนได้มาจะให้โอกาสทำงานอยู่ไม่น้อยแน่นอนว่าแมนยูไนเต็ดออกสตาร์ทได้ย่ำแย่แถมใช้เงินเสริมทัพไปมากกว่าหนึ่งร้อยล้านปอนด์ความคาดหวังที่ทีมจะต้องมีผลงานดีกว่าเดิมก็ย่อมมีแต่กลายเป็นว่าทีมกลับมีปัญหามากมายให้กุนซือต้องแก้อยู่ตลอดทั้งนักเตะเจ็บนักเตะไร้วินัยปัญหาภายในห้องแต่งตัวที่เป็นเหมือนคลื่นใต้น้ำระบบทีมก็ยังไม่ชัดนักเตะเล่นกันคนละทิศคนละทางไร้ซึ่งทีมเวิร์กมันแย่ยิ่งกว่าเมื่อฤดูกาลที่แล้วซะอีกในฐานะผู้จัดการทีมหน้าที่การจัดการบริหารทีมจึงเป็นภาระของเทนฮากโดยตรงถ้าแก้ไม่ได้ผลงานของทีมก็จะแย่ลงไปเรื่อยๆต้องชัดเจนในแนวทางมากกว่านี้ต้องปรับทัศนคตินักเตะให้ได้ไม่งั้นเก้าอี้ของเขาคงจะร้อนขึ้นเรื่อยๆจนสุดท้ายอาจจะไม่ได้คุมทีมต่อในซีซั่นหน้าก็ได้ครับปิดท้ายเต็งห้าที่มาโกซินวากุนซือของฟูแล่มผลงานของเขาก็ไม่ได้แย่ทีมอยู่กลางตารางในอันดับที่เก้าชนะสองเสมอหนึ่งแพ้สองดูดีกว่าแมนยูกับเชลซีด้วยซ้ำครับแต่จากการที่สโมสรเนี่ยอยากยกระดับตัวเองเสริมทัพได้น่าสนใจได้ลาอุนคิมิเนสกับอาดามาตาโอเล่มาจากวูฟพวกเขาต้องการพาทีมขึ้นไปให้สูงกว่านี้แต่ระดับเกินของซินวาอาจจะยังไม่พอหากเปลี่ยนกุนซือที่มีชื่อมีฝีมือมากกว่านี้ด้วยนักเตะที่มีอาจจะดีพอคว้าตั๋วไปเล่นฟุตบอลยุโรปเลยก็ได้อย่างน้อยๆก็ถ้วยยูฟ่าคอนเฟอเรนซ์ลีกนั่นทำให้ซินวาเป็นตัวเต็งที่อาจจะโดนปลดไม่ใช่เพราะผลงานไม่ดีครับแต่บารมีนั้นไม่ถึงซะมากกว่าถึงตรงนี้ครับยังไม่มีกุนซือคนไหนโดนเด้งจากตำแหน่งนะครับแต่อย่าคิดว่ามันจะไม่เกิดขึ้นเร็วๆนี้นะครับเพราะซีซั่นก่อนบางทีมเปลี่ยนกุนซือกัน สองสาม คนเลยก็มีอย่างเซาท์แฮมป์ตันเนี่ยที่เปลี่ยนแต่ก็ไม่รอดตกชั้นหรือเชลซีที่เด้งกุนซือไปสองรอบหรือแม้แต่สเปอร์ที่ปลดคอนเต้ออกแล้วก็ยังปลดกุนซือรักษาการเพื่อเอากุนซือรักษาการอีกคนเข้ามาคุมมันเป็นไปได้หมดครับกับเวทีที่แข่งขันสูงอย่างพรีเมียร์ลีกครับแถมท้ายกันหน่อย ไหนๆก็รู้กันแล้วว่าใครเต็งโดนปลดตอนนี้ มาดูว่าใครเก้าอี้แข็งที่สุดกันบ้างครับ เต็งหนึ่งคือเป๊ป กวาร์ดิโอลาที่อัตราโดนปลดอยู่ที่แทงหนึ่งจ่ายร้อยเท่า เต็งสองเป็นมิเกลอาร์เตต้าแทงหนึ่งจ่ายแปดสิบเท่า และเต็งสามโรเบโตเดเซบี้แทงหนึ่งจ่ายหกสิบหกเท่า ส่วนคนที่น่าสนใจก็มีอย่างคล็อปครับอัตราโดนปลดอยู่ที่แทงหนึ่งจ่ายสี่สิบขณะที่มาริซิโอ ปอเชติโนแม้ฟอร์มกับเชลซีจะไม่ดี แต่ก็ยังมีอัตราสูงถึงแทงหนึ่งจ่ายสิบแปดเลยทีเดียว และคุณล่ะครับคิดว่าใครจะได้ตีตั๋วเด้งจากเก้าอี้ก่อนเพื่อนในพรีเมียร์ลีกคอมเมนต์บอกเราหน่อยก็ได้นะครับ ขอขอบคุณที่รับชมคลิปของเราจนจบ ยังไงก็โปรดอย่าสับสนนะครับ ตัวเทพฟุตบอลมีเพจนี้เพจเดียว ฝากบอกเพื่อนๆของคุณด้วยนะครับ เพราะฟุตบอลมันเป็นมากกว่าฟุตบอล วันนี้ตัวเทพฟุตบอลต้องขอลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ